สวัสดีครับ วันนี้นะครับร้านค้าก็ได้เพิ่มสิ่งประดิษฐ์ใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนนะครับทุ่นระเบิดนะครับ ก็3เศษนะครับ300เพชรนะครับ ซื้อได้10ครั้งนะครับ30เศษพอดีครับ ก็อยู่ที่ 3,000 เพชรนะครับ เห็นเขาบอกว่าดีนะครับ เพราะว่าได้สแต็กค่อนข้างเยอะนะครับ เราไปเปิดเลยครับ โอ้โห ได้มา1,000 กว่านะครับ 3,000 เพชร เดี๋ยวขอไปหา พลังงานของสิ่งประดิษฐ์นะครับ ขอเป็นลำโพงแล้วกันนะครับ เพราะว่า จะได้จบไวๆครับ รูน โอเคครับ โอเคครับ สวยเลยครับ ยืนกลางๆไว้นะครับ แฉะติดด้วย อุ้ย เกือบตกว่ะ นิดเดียว สวยครับ โดนทุกนัดครับ ทิ้งไอเทมครับ โดนแช่ โอเคครับ เรทมาครับ โอ้โห อัดอีกรอบนะครับ ก็น่าจะแตกครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ พลังงานนะครับของสิ่งประดิษฐ์นะครับ โอเคครับ ก็อัพได้เลเวล 4 นะครับ เรามาดู skill กันครับของทุ่นระเบิดนะครับ ก็ใช้ได้ใน turn แรกนะครับ cooldown skill นะครับ 4 turn ครับ skill ใช้งานนะครับ ก็เรียกใช้ทุ่นระเบิดนะครับของกระรอกดิน ในตำแหน่งที่เลือกทุ่นระเบิดจะใช้งานหลังจาก 2 รอบ หลังจากเปิดใช้งานแล้ว หากมีศัตรูรอบๆภายในระยะ 160 หน่วย มันจะระเบิดและสร้างความเสียหาย 135% นะครับ เราไป test กันเลยครับ เราต้องบินไปใกล้ๆก่อนนะครับ เพื่อทำการวางทุ่นระเบิดนะครับ นี่ กด skill ทุ่นระเบิดนะครับ แล้วก็เลือกวางนะครับ นี่ครับ ก็จะโผล่ของทุ่นระเบิดขึ้นมานะครับ เราก็ต้องรอ2 turn นะครับ โอ้โห เฮ้ย ถือว่าแรงว่ะ โคตรแรงเลยว่ะ เฮ้ย เกรียนดีว่ะ โคตรแรงเลย skill ก็ประมาณนี้นะครับ แรงมากนะครับสำหรับทุ่นระเบิดเกรียนดีครับ แต่ ปีกนี้แก้ทางได้ครับ ปีกปีศาจครับ สำหรับปีกอื่นๆ ถ้าบินแล้วก็หมดสิทธิ์เลยนะครับ ต้องรอ3 turn ครับ พอดีเลยครับ ถือว่าเกรียนใช้ได้ครับ damage ค่อนข้างแรงครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงประมาณเท่านี้นะครับ